ในคืนวันหนึ่ง ลมพายุลูกใหญ่พัดกระหน่ำตลอดทั้งคืน เจ้ามดน้อยหลบอยู่ในหลุมเล็กๆ และใช้ใบไม้เป็นที่หลบฝน พอรุ่งเช้า มดตัวน้อยค่อยๆโผล่หัวของมันออกมาจากใบไม้ที่วางปิดอยู่บนปากหลุม ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง
โอ้โห พายุเมื่อคืนช่างน่ากลัวเหลือเกิน
เจ้ามดตัวน้อยออกมายืนอยู่บนปากหลุม มันมองไปเห็นสิ่งหนึ่งเข้า สิ่งนั้นมันค่อยๆกระดึบตัวออกมาจากใต้ใบไม้
เอ๊ะ นั่นเจ้าเป็นตัวอะไร แขนขาก็ไม่มี เดินก็แปลกๆ เจ้านี่มันเป็นอะไรที่น่าเกลียดที่สุดในโลกเลย
สิ่งที่มดน้อยรังเกียจนั้น มันคือตัวดักแด้ที่กำลังรอคอยเวลาที่จะลอกคราบ แต่เพราะพายุเมื่อคืนพัด สลัดให้มันตกลงมา
ข้าขอโทษที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่ดีกับรูปร่างน่าเกลียดน่าเกลียดของข้า ข้าคือดักแด้เป็นแมลงชนิดหนึ่ง
ฮะ เจ้าเป็นแมลงเหมือนข้าด้วย แย่มาก แมลงอย่างเจ้าเกิดมามีกรรม น่าเกลียด เป็นแมลงจะต้องมีขาเหมือนอย่างข้านี่ ถึงจะเรียกว่าแมลง ข้าไม่ถือว่าเจ้าเป็นแมลงเผ่าพันธุ์เดียวกับข้าหรอก
เมื่อเวลาผ่านไป หลังจากที่ฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก พื้นดินทั่วทั้งป่าก็เกิดเป็นโคลนตมเต็มไปหมด เจ้ามดตัวน้อยเดินลุยโคลนด้วยความยากลำบาก เพราะโคลนเหลวๆที่เกาะอยู่ตามแข้งตามขาของมัน คอยยึดเอาไว้ มันจึงบ่นขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า
อีโคลนเหลวๆทั้งนั้นเลย เดินลำบากจริงๆ อื้ออือ
แมลงที่มีขาอย่างเดียวไม่มีปีกบิน ก็จำต้องเดินลำบากในโคลนตมอย่างนั้นแหละ แมลงที่มีขาอย่างเจ้าช่างน่าอายเสียจริง เจ้ามันไม่ใช่แมลง ข้าไม่ถือว่าเจ้าเป็นแมลงเผ่าพันธุ์พวกพ้องเดียวกันกับข้าหรอก
เจ้ามดตัวน้อยเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงนั้น แล้วมันก็ได้เห็น ผีเสื้อที่สวยงามตัวหนึ่ง มันจึงพูดว่า
มันเรื่องของข้า ข้าเกิดมาไม่มีปีกเหมือนเจ้านี่ ก็ต้องเดินลุยโคลนแบบนี้แหละ แล้วทำไมเจ้าต้องพูดดูถูกข้าด้วยล่ะ
เจ้ามดจอมปากเสียเอ๊ย ข้าคือตัวดักแด้ที่เจ้าเคยเหยียดหยามให้ต้องเสียใจไงล่ะ ตอนนี้ข้าได้ลอกคราบเป็นผีเสื้อที่สวยงาม และสามารถที่จะบินไปในที่ที่เจ้าไปไม่ได้ มันช่างอิสระจริงๆ น่าสงสารเจ้านะ เกิดมาไม่มีปีกมีแต่ขา แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินได้อย่างอิสระเหมือนข้า
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกสิ่งที่ตนเห็นว่าต่ำต้อยกว่า เพราะไม่แน่หรอกนะ ว่าในอนาคตข้างหน้า สิ่งนั้นอาจจะกลับมาหัวเราะเยาะให้เราเสียใจก็เป็นได้ เราควรรู้จักให้เกียรติผู้อื่น